สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ เห็นแบบนี้นะคะจะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะคะนี่ค่ะ ส่วนผสมก็มีกะหล่ำปลีนะคะ สดๆเลยเห็นไหมคะ เสียงสดมากกรอบมาก วิธีทำนะคะก็คือเราจะแกะเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ฉีกใช้วิธีการฉีกนะคะ หรือใครไม่ถนัดจะหั่นก็ได้ แต่ว่าเอาเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ เวลาผัดออกมาจะดูสวยนะคะ พอล้างน้ำสะอาดให้เสร็จก่อน แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นสักครู่นะคะ หรือแช่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ จะทำให้ผักเนี่ยกรอบ เวลามาผัดก็จะกรอบอร่อยนะคะ ฟังเสียงได้ค่ะ นี่สดๆเลย นี่ ต่อมาค่ะ กระเทียมนะคะ สับกระเทียมสับนะคะ 1ถ้วยค่ะ มีน้ำปลาดีนะคะ 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนั่นเอง น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนชา ตามความหวานนี่ตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อย หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย ต่อมาค่ะ น้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะ เล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมสำคัญก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ใช้เป็นกระทะเหล็กนะคะ จะร้อนเร็วมากเลย กลิ้งน้ำมันให้ทั่วๆกระทะนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมเราจะเน้นเยอะนิดนึงนะคะ จะได้หอมๆนะคะ พอกระเทียมมีกลิ่นแบบนี้นะคะ ใส่ผักไปเลย ออกนอกกระทะเลย ผัดพอผักสลดนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ วิธีการใส่น้ำปลานะคะ ให้ใส่ขอบๆนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นไหม้ของกระทะ ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปเลย กลิ่นน้ำปลาจะหอมขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ย ทีนี้ก็เอาไปถูกับขอบกระทะนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นไหม้ของน้ำปลาเนี่ยเกาะมาหอมๆนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้พอค่ะ เอาแค่ผักพอสุกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวผักจะไม่กรอบค่ะ ปิดไฟได้เลย นี่เห็นไหมคะสี เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาของเรานะคะ ก็ออกมานี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนด้วยนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีค่ะ ก็ได้เมนูง่ายๆ อร่อยๆ แบบนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ